นี้ผมพาทุกคนไปดูบ่อน้ำมนต์ต่อชะตาต่อชีวิตที่จังหวัดสมุทรสงคราม วัดประดู่วัดอารามหลวงที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก บ่อน้ำมนต์แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไร น้ำมนต์ที่ทุกคนได้เห็นกันเป็นน้ำมนต์ที่ได้รับการอธิษฐานจิต และเป็นน้ำมนต์ที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี รวมไปถึงน้ำมนต์ที่มาจากทั่วประเทศนำมาใส่ในสถานที่อย่างนี้ และได้รับการปลุกเสกหลายต่อหลายครั้ง ทุกคนครับ ทำไมถึงเรียกว่าบ่อน้ำมนต์ต่อชีวิตต่อชะตา พระพุทธรูปที่ทุกคนเห็นกันนี่คือพระพุทธรูปที่ไม่สมประกอบมาก่อน พระมหาสุรศักดิ์ได้เก็บมาจากข้างโบสถ์ข้างกำแพงและใต้ต้นโพ นำมาหล่อใหม่นำมาหล่อใหม่นำมาเติมนำมาแต่งใหม่ และลงรักปิดทองแบบสวยงามมากๆ และได้ทำการอธิษฐานจิตอีกครั้งหนึ่ง เป็นกุศโลบายที่จะบอกทุกคนว่า ใครที่มารับน้ำมนต์แห่งนี้ ใครที่มากินน้ำมนต์แห่งนี้ ใครที่มาอาบน้ำมนต์แห่งนี้ ก็เหมือนพระพุทธรูปที่นำมาจากต้นโพ ข้างวัด ข้างโบสถ์ข้างกำแพงมาต่อชีวิตใหม่ให้สวยงาม บ่อน้ำแห่งนี้ สามารถพลิกชีวิต สามารถต่อชะตาชีวิต ที่สามารถที่จะพลิกชีวิตหลายคนต่อหลายคนแล้วครับ ใครที่อยากมีชีวิตใหม่ ใครที่คิดว่าน้ำมนต์แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ ผมท้าให้คุณลองไปดูครับที่วัดประดู่จังหวัดสมุทรสงครามศักดิ์สิทธิ์มากครับ